มาค่ะ มาตุนอาหารถนอมอาหารกันต่อของในตู้แข็งนะคะ เรามาทำปลาเค็ม ตอนแรกว่าจะทำปลาแดดเดียว แต่ว่าไม่มีแดดมา2 วันแล้ว ฝนทำท่าจะตก แต่ก็ไม่ตก เราจะทำปลาเค็มเนาะ ปลาดอง แล้วทีนี้ นี่ได้ทำน้ำดองไว้แล้ว น้ำทำปลาเค็มค่ะ คือต้องเคี่ยวเคี่ยวให้สุกให้เดือดแล้วก็พักให้เย็น พักให้เย็นแล้วเราก็เตรียมปลาล้างปลาให้สะอาดสะเด็ดน้ำ แล้วก็มาเทใส่เลย ปรุงตามใจชอบนะคะ เค็มมากเค็มน้อย แค่ไหน ทีนี้เสร็จอย่างเงี้ย เราก็ เดี๋ยวจะใส่อีกอย่างหนึ่ง ใส่น้ำมันงาลงไปด้วย ปลาเค็มน้ำมันงา แค่นี้ รับรองหอมและอร่อยมาก นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ดองไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอามาทอดก็ได้กินแล้วค่ะ หรือ2 คืน 2 วัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเค็มจัด ไม่ชอบเค็มเยอะ ก็ให้เอาขึ้นออกจากน้ำหมักเลยนะคะ แล้วก็ใส่ถุงแยกไว้เป็นตามที่เราชอบ ว่าเราจะทอดกินเท่าไหนต่อหนึ่งมื้อต่อหนึ่งครั้ง แพ็คเก็บใส่ตู้แข็งไว้กินได้อีกนานเลยค่ะ นี่ปลาดาบเงิน อันนี้คือปลาทะเล ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกัน แต่เนื้อมันแน่น ทำปลาเค็มอร่อย หอม รับรองไม่เหม็นเวลาทอด แล้วพอทอดเสร็จเราก็ซอยหอมบีบมะนาว ซอยพริกนะคะ ตามใจชอบเลยเนาะ โอเคค่ะ ดู นี่ค่ะ สีและหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้เราก็จะมากลับอีกด้านหนึ่ง ทีนี้เราก็จะเก็บใส่ตู้ฟรีซแช่แข็งไว้นะคะ เห็นไหม โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มาแชร์สูตรอาหาร